ครับสวัสดีครับเราก็ในฐานะผู้ผลิตลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อในนามลูกชิ้นพิโลกราม่านะครับเราลงขายแล้วในแอปพลิเคชันของ KASPY นะครับซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเป็นเป็นอีคอมเมิร์ซที่ขายสินค้าเฉพาะเกษตรทั่วเมืองไทยนะฮะเนื่องจากว่าลูกชิ้นราม่าเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปการเกษตรนะครับสินค้าเริ่มแรกเลยนะฮะเป็น original ของเมืองพิษณุโลกเลยนะครับตัวนี้นะครับลูกชิ้นเนื้อนะฮะตัวนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อแท้ แล้วใช้สำหรับทอดนะฮะใช้สำหรับทอดเท่านั้นซึ่งจะทอดบนน้ำมันหรือบนกระทะไร้น้ำมันนะฮะ มีความอร่อยมากๆทอดแล้วจะเป็นสีเหลืองทองกรอบนุ่มนะฮะกรอบนุ่มมากๆนะครับ ก็มีทั้งหมูเนื้อทอดหมูทอดนะครับมีขายอยู่บน KASPY เรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนของลูกชิ้นอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งบรรจุถุงละครึ่งกิโลนะฮะตัวนี้เป็นลูกชิ้นหมูแท้เหมือนกันเป็นเนื้อแท้ๆเลยนะฮะทานแล้วไม่มีแป้งนะครับและลูกชิ้นเนื้อแท้ทานแล้วไม่มีแป้งเหมือนกันตัวนี้โปรตีนสูงไขมันต่ำเลยนะฮะ ในส่วนของที่ขาดซื้อไม่ได้ก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มตัวนี้มันมีความโดดเด่นในตัวเองนะครับทานกับเนื้อสัตว์ทุกชนิดได้นะครับและก็ที่สำคัญคือผัดไทยเนี่ยคุณเอาไปใส่ซอสแทนผัดไทยได้เลยตัวนี้ผมบอกเลยของพิโลกราม่าตัวนี้ เด็ดจริงนะฮะไม่เด็ดไม่มานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำจิ้มยำนะครับเป็นยำลูกชิ้นนะฮะเราก็สามารถเอาไปยำได้นะครับอยู่บ้าน เอาลูกชิ้นราม่าไปใส่น้ำยำกินโอ้มันสุดยอดตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ราม่าภูมิใจเสนอนะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ซึ่งในฐานะที่ลูกชิ้นราม่าเรามีการพัฒนาเติบโตมาจากร้านอาหารของลูกชิ้นพิโลกราม่ามากว่า ยี่สิบ ปีแล้วในเมืองเฉพาะร้านอาหารนะครับเราทำมานานแล้วในเมืองพิษณุโลกถ้ามาเที่ยวพิโลกนะครับก็มาดูบรรยากาศของร้านได้นะครับยินดีแกปปี้นะฮะท่านไม่ต้องมาถึงพิษณุโลกท่านก็ซื้อได้เลยเราส่งความสดใหม่ถึงบ้านท่านเลยนะครับ เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดของความอร่อยและดีใจที่วันนี้มีแพลตฟอร์ม e-commerce ของแกปปี้โดนใจมิสเตอร์ราม่าถูกใจลูกค้าทั่วประเทศนะครับเพราะว่ามีการขนส่งที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับ ถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะครับ ลูกชิ้นพวกนี้นะครับ มันต้องใช้เวลาในการส่งนะฮะสั่งตอนเย็นถึงตอนเช้าได้ ผ่านไปรษณีย์ไทยได้นะครับ แต่ถ้าท่านอยู่ไกลเกินกว่าที่ไปรษณีย์จะไปถึงของอีกวันหนึ่งนะฮะท่านสามารถเลือกสั่ง ผ่านทาง เอส ซี จี Express ซึ่งเป็นการแช่เย็นนะฮะ ตัวนี้รามาโดนใจสุดๆนะฮะ บอกได้เลยว่าเราพร้อมแล้วที่จะนำความสดความใหม่ และดั้งเดิมของเมืองพิษณุโลกถึงบ้านท่าน ดีใจด้วยนะครับ KASPY มาแล้ว เย้